สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สิมาตำบักฮุงสู่กินนะคะ มุมนี้ถ่ายจากมุมหลังบ้านนะคะ อยู่หลังบ้านเลย <laughs> ปากขึ้นแหล่ใช่ปะ ตำฮุงปลาเผามื้อนี้ ตำฮุงปลาเผากุ้งเผา ยั่วๆฉลองเลขแดก นะคะ ซื้อตัวเล็กกับอันสุดโต เป็นตะถืออยู่ดอก ซื้อตัวเล็กกับอันสุดโต ที่ให้ถือได้จังใดเลขก็ได้ ซื้อตัวนี้ก็ว่าอันซื้อตัวนี้ก็ว่าอันซื้อตัวนี้ก็ว่าอัน เศร้าขายซะ เจ้ามือนั่นข่อยว่า อันที่ยานค่ะปานนั้นเศร้าขายไปเลย ไม่ต้องขายดอก ข่อยศูนย์ซะ ฟันได้เลขค่ะก็ซื้อบ่ได้ สองแปดหกเลขรถเจ้าของมอเตอร์ไซค์นั่น ฟันว่าขี่อ้อมบ้านอยู่ ว่าได้ซื้อ บ่ขายอีกโอ้ ตาย เสียหายยังมาถึก เสร็จแล้วพร้อมตำนะคะ อือหือ ปลาเผา ไฟลุกบืมบืมอยู่บ้าน ไม่ ปลาเผาของฉัน คือไหมจังสันพี่น้อง หลังบ้านนะคะมืดอื้อคืออยู่ มาตำบักหุ่งมานี่พี่น้อง มะเขือเทศนะคะ ตำบักหุ่งกินข้าวแลง ปลาแดก น้ำปลานิดนึง ไม่นิดละ จางหน่อยหนึ่ง
แม่ว่าใหม่
ค่าทำ
พักน้ำ
วิดีโออยู่นะ
น้ำมันประเดี๋ยวใส่น้ำปลา
จางน้อยหนึ่ง แล้วแล้วพี่น้องวันนี้ เรียบร้อย พร้อมกิน เร็วๆพี่น้อง ปลาเผา มากินบัด มาใหม่มูเจ้า ไปซับมันต่อ เนาะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ